โย่ทุกคนวันนี้กับผมเช่นเดิมช่อง Rachasmile วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blood Debt นะครับ ก็เข้าเลยมา แน่นอน understand under ไม่ต้องมาแปลกโอ้โห มาเพียบเลย จุ๊บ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  ใครอยากเล่นมุมมองของคนที่เท่าไหร่ก็เชิญตามสบาย ผมจะเล่นแบบมุมมองของคนที่หนึ่ง เรียบร้อยเกมจบ ทำไมก็ไม่รู้ สงสัย sheriff น่าจะฆ่ามั้ง ผมเล่นผมไม่เคยเป็น sheriff เลยอะ ผมเป็นแค่ ผู้บริสุทธิ์กับฆาตกร มันมีทั้งหมด4 role จะมี role ผู้บริสุทธิ์ innocent ไอ้ผู้บริสุทธิ์กับ innocent อันเดียวกัน มันจะบอกตรงนี้นี่ไง your role is killer ผมเป็น killer เปิดประตู เปิดประตูดิ อุ้ย โอ้โห โอ้ย ใครชนะ ไม่รู้ มัน ผมดูไม่เป็นอะ แต่ไม่รู้ว่าจู่ๆเลือดผมยังไม่หมดนะ ผมยิง tracker หรือเปล่า น่าจะใช่นะ map ได้เป็นผู้บริสุทธิ์นี่ไงเนี่ย role เนี่ยคือผู้บริสุทธิ์ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ยแต่ role ตูด วิ่งก่อนแล้ว เข้าไป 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 เฮ้ย นี่คืออะไร อะไรอ่ะ เออ เพื่อนมันคืออะไร ปากกาเหรอ ไม่ใช่ แต่ว่าฆ่ากันดิ นี่ไง โอ้โห ฆาตกร ให้ ปึ๊บ นี่นี่นี่ฆาตกร เอาแล้วไล่หาคนแล้ว มันมีเวลาไม่มากในด่านนี้ ก่อนที่ตำรวจมันจะมา หาคนแล้ว หาคนแล้ว ผมประตูไม่เป็นเลยเออนู่นนู่นไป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  เรียบร้อย โอ้ เอามาอยู่อะไรนี่กันเพียบเลย เอาเพียบเพียบเรียบร้อย มีดล่อ มาแล้ว ล้างแค้น อ้าว ใครฆ่าฆาตกรได้ โหยังไม่ทันได้ทำอะไร เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงนะ ผมเลยยิงมัน ได้เป็นตำรวจด้วย เมื่อกี้ ทำไมพอมาเป็นในฉากล็อบบี้แล้วตัวมันล้านเนี่ย หัวก็ล้านใส่เสื้อก็ไม่ใส่เสื้อ มันไม่เห็นชัด อันนี้คืออะไรไม่เคยเป็นมาก่อน เอ้ยอะไรอะ เอ๊ะบล็อกแดงๆนี่ มาดิ เปิดประตู คือเพื่อน คือต้องยิงฆาตกรหรือเปล่า ลองดู โอ้โหมันต้องยิงฆาตกรจริงๆด้วย ก็เรายิงมั่วๆดูอะ นี่มันเก็บปืนไป นี่อันนี้เก็บปืนอันนี้เก็บปืนผมเห็นนี่ อ๋อมีปืน sheriff ปะเนี่ย เขาจะตายไหมดูดิ ถ้าตายก็คือ ยิงผิด ยังไม่ตายเหรอเนี่ย นี่ของแท้ โอ้โห เก็บปืนเก็บปืน เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยมันชอบให้มาดูคน จะตาย เฮ้ย นี่ผมดูใครเนี่ย ทำไม ข้างหลังฆาตกรหรือเปล่านู่น เดี๋ยวเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหซ้ำศพ โอ้โหซ้ำศพเลยเหรอเว้ย นี่ ซ้ำศพซ้ำศพเหรอ โยกเพื่อนไง เรานี่เหมือนกับเป๊ะเลยนอกจากชื่อ ใครมาเข้าเกมใหม่คนนึงวะจุ๊บ มันกระโดดเตี้ยมากเลย เอ๊ะลอยได้ จุ๊บลอย ลอยอยู่บนอ่ะเฮ้ยมาแล้ววิ ตุ๊ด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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อน เฮ้ยอะไรเนี่ย มีดาบมีคิวด้วยโอ้โหคนเพียบเลย โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเจอกันแล้ว มาดิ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  มาดิมาดิ reload กระสุนไม่เป็นหรือไง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดูดิ เออ เอ้ยทำไงวะ มันคือจังได้อะผมฆ่าไม่ได้ เอยโยโบโอ้โห เรียบร้อย น่าจะไม่รอด ก็สุนหมดไวจัง ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ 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 วิ่งก่อนแล้วทำไมกระสุนมันเหลือเยอะจัง แตกเข้าหัวเพื่อน กระสุนไม่มี เรียบร้อยกระสุน โอ้โห เรียบร้อย กระสุนหมดอ่ะ เอ๊ะแต่เลือดยังไม่หมดนะเมื่อกี้ โอ้ยกระสุนมันหมด เอ้าอีนี่นะ How to shift lock มันไม่ต้อง shift lock เพื่อน เนี่ยมันให้ shift lock ได้อยู่เนี่ยมันยังเขียน on ได้ มันต้องกดตัวสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ shift lock แบบเอา first เอาแบบโหมดทีมด้วย โหมดทีม มันไม่ใช่โหมดปกตินะนี่โหมดทีมนะ แต่ว่าเซตมันนั่งอย่างไร ผมสตาร์ทรถมันขับอะไรกันเป็นด้วยเหรอ โอ้มันทำกันเก่งจังอะ ผมดินั่งก็นั่งไม่เป็น <laughs> นั่งก็นั่งไม่เป็น วิ่งไปแล้วกัน เออชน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 ดีไหม อันนี้คือรถไอ้เนี่ย ดูดิ ปัง เรียบร้อย เฮ้ย ต้องวิ่งเข้าไปบุกแล้ว นั่นทีมใครวะนั่น นั่นทีมผมหรือเปล่า ว่าแต่ทำไมรถมันมีควันด้วย วิ่งเหรอ วิ่ง ไม่ใช่ทีมเรา นี่เราก็สุนไม่เป็น เอาแล้ว ไม่ใช่เองมันไม่ใช่ทีมเราดูดิ นี่เราก็สุนยังไงอะ นี่ กระสุนหาจากไหนอะ หากระสุนไม่เป็นอะ หากระสุนไม่เป็น กระสุนมันหมดอะ โอ้โห ไหนไหนไหนอะไรวะนี่ อู้ ชื่อคนนี้มันไม่มีอ่ะ ไหนทีมผมอะหรือตายไปหมดแล้ว อืม ใช่ ไม่เหลือเลยสักคนเอานี่ยังเหลืออยู่ สไนสไน นี่สไน นู่นนู่นโอ้โห โอ้โห ตัวดีก็มี เดี๋ยวอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้วกันนะทุกคน มา โอ้โอ้ค้างค้างค้างโอ้ค้าง ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยค้างกลางอากาศ ค้างอีกสิ ค้างอีกทีค้างอีกที ทำไมครั้งนี้ไม่ค้างอ่ะ อะไรอ่ะ N N Y คืออะไร นี่ donate ไม่ต้องไปสนใจ ส่วนนี้ setting โอ้ my god ได้เป็น ผู้บริสุทธิ์สุดป่อง จึ๊บจึ๊บ ทำภาษามืออยู่ เฮ้ย อาวุธอยู่ไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่ วิ่งก่อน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  อาวุธ อาวุธ จะมาขวางทางดิ เพื่อนวิ่ง อาวุธ อาวุธ อาวุธอยู่ไหน อันนี้ดีมากปั่นเครื่องแล้ว โอ้ยโอ้ยห้องครัวก็ เฮ้ย เอาขนมปังมาใส่ใช่ไหมเฮ้ย อันนี้ถ้าเกิดฆาตกรอยู่นี่ตายหมดเลยเนี่ยนี่ไง ไม่ใช่ นี่ก็เบียดจังเลย นี่นี่นี่ยังไม่ได้ซ่อมเครื่องเลย ช่วยภาษามือช่วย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  ปึ๊บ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 เรียบร้อย ภาษามือเสร็จแล้ว รอบสุดท้ายไม่ค่อยมันเลยฮะ ฆาตกรมันหายไปไหน ส่วนนี้คืออะไรอะ ทำไมผมได้เป็นตัวนี้อีกแล้วเออ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เดี๋ยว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 วัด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 ใครมันยิงผม เจงเจงเจงจริงเจงชะ ไม่จะยิงดิ คือเป็นผู้บริสุทธิ์อ่ะกำลังจะทำเครื่องอยู่เลย เฮ้ยบัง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 อยู่นั่นแหละ ปึ๊บ ชึบชึบชึบภาษามือ เรียบร้อย ทำเครื่องเสร็จ ว้าว เอาละฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย